สวัสดีค่ะ มีข่าวเรื่องรถไฟฟ้ามานำเสนอ รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาททุกสาย ทุกเส้นทาง เริ่มใช้จริง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เช็คขั้นตอนใช้สิทธิ์ที่นี่ สิ้นสุดการรอคอยนโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย กำลังจะกลายเป็นจริง ในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ชาวกรุงเทพและปริมณฑลเตรียมเฮได้เลย เพราะรัฐบาลประกาศใช้ค่าโดยสารสูงสุดเพียง ยี่สิบ บาทสำหรับการเดินทางทุกสายทุกเส้นทางรวม แปด สายหลักได้แก่สีแดง ม่วง เขียว น้ำเงิน ชมพู เหลือง ทองและแอร์พอร์ต เรลลิง ใช้สิทธิ์ยังไง เพื่อให้ได้รับสิทธิ์โดยสารในราคาสุดคุ้มนี้ต้องทำตามขั้นตอนดังนี้ ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้องใช้บัตร อี เอ็ม วี หรือบัตร Rabbit แบบเติมเงิน เอ บี ที ที่ลงทะเบียนไว้แล้วเท่านั้น นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่ไม่ลงทะเบียนยังคงต้องจ่ายค่าโดยสารในอัตราปกติ หมายเหตุ ในช่วงแรกระบบตั๋วอาจยังไม่เชื่อมต่อกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้โดยสารที่เดินทางข้ามระบบอาจต้องพกบัตรมากกว่าหนึ่งใบแต่ค่าโดยสารรวมยังคงไม่เกิน ยี่สิบ บาทต่อเที่ยว ทำไมต้อง ยี่สิบ บาท นโยบายนี้เป็นการเดินหน้าลดค่าครองชีพตามนโยบายของรัฐบาล โดยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมยืนยันว่า มาแน่ หลังจากทดสอบแล้วได้ผลดีในสายสีแดงและม่วงที่เริ่มดำเนินการไปตั้งแต่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อมูลล่าสุดระบุว่า ผู้โดยสารสายสีแดงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ผู้โดยสารสายสีม่วงเพิ่มขึ้น สี่จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ รายได้รวมทั้งสองสายเพิ่มขึ้น สิบสองจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ หรือกว่า สี่สิบเก้าจุดเก้าหนึ่ง ล้านบาท อนาคตไร้บัตรเตรียมใช้ คิว อาร์ Code ได้ทุกสาย ภายในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผู้โดยสารจะสามารถจ่ายค่าโดยสารได้ด้วย คิว อาร์ Code ผ่านแอป โดยไม่ต้องพกบัตรอีกต่อไปเพิ่มความสะดวกเดินทางแบบไร้รอยต่อ โดยขณะนี้กำลังพัฒนาระบบ ศูนย์บริหารจัดการรายได้กลาง เพื่อให้การเดินทางหลายระบบคิดค่าโดยสารรวมได้อัตโนมัติ และคืนส่วนแบ่งให้ผู้ให้บริการแต่ละรายอย่างถูกต้อง โมเดลต้นแบบจากฉงชิ่ง ประเทศไทยได้นำโมเดลจากนครชิ่งประเทศจีนมาเป็นต้นแบบ โดยที่นั่นผู้โดยสารสามารถสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอป Alipay จ่ายค่าโดยสารได้ง่ายและถูก ช่วยให้คนหันมาใช้รถไฟฟ้ามากขึ้นและรัฐไม่ต้องอุดหนุนส่วนต่างในระยะยาว สรุปสั้นๆสำหรับคนมีเวลาน้อย รถไฟฟ้า แปด สายทุกเส้นทางใช้ได้ในราคาสูงสุด ยี่สิบ บาท เริ่ม สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห หกสิบแปด ต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้ได้เฉพาะบัตร อี เอ็ม วี หรือ Rabbit ที่ลงทะเบียนไว้ ปลายปี หกเก้า ใช้ คิว อาร์ Code แทนบัตรได้ทุกสาย รถไฟฟ้าสีม่วงสีแดงทดลองใช้แล้วผู้โดยสารพุ่งรายได้เพิ่ม ใครที่ขึ้นรถไฟฟ้าประจำเตรียมเฮกันนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ